รู้แจ้งด้วยอริยมรรคตัดวัฏฏะอันเป็นไปในไตรภูมิคือในภูมิสามอันเป็นพวงดอกไม้ของมารเสียได้ด้วยอริยมรรคแล้ว บุคคลนั้นพึงถึงสถานที่อันไม่เห็น คือที่อันที่ไม่เป็นวิสัยของพญามัจจุราช ได้แก่อมตะมหานฤพาน นี่พอพระองค์ได้ทรงตรัสดังนี้ ภิกษุผู้เจริญมรีจิกรรมฐานได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาสี่แล้ว ได้ชมเชยสรรเสริญ ถวายบังคมพระสรีระของพระบรมศาสดา แล้วก็เสด็จและท่านก็มาสู่วัดพระเชตวัน นี่ภิกษุผู้เจริญมรีจิกรรมฐาน บัดนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของเราบ้างนะ เรามาฟังประวัติศาสตร์พุทธสาวกผู้สร้างบารมีมาดีแล้ว